มวยคู่แรกวันนี้ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับ มุมแดงจาก อมก๋อย เชียงใหม่ กะเหรี่ยงไทย กอเพชรสุทธิพงศ์ น้ำเงิน จากกระสังบุรีรัมย์เชี่ยวชาญวอุรชา ผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่ดำเกริงมีศาสตร์ให้คะแนนฉัตรชัยสอนทาสุนทรศรีบัวลาแล้วก็วรชัยพุทธซ้อนคู่แรกพร้อมชมการชกคู่แรกเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ อาจารย์ตะมินข่าวนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็พี่น้องแฟนมวยทุกท่านครับได้เวลาดีๆของทุกท่านอีกแล้วนะครับ เรากลับมาเจอกันเหมือนเดิมแล้วครับ ขอนำทุกท่านมายังสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศสนามกีฬาทูปะเตมีดอนเมืองครับเพื่อติดตามรับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยศึกมวยดีวิถีไทยของเราในวันนี้ครับ ในวันอาทิตย์ที่สิบหกกุมภาพันธ์แล้วครับเปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้ด้วยดาวรุ่งชุดพิมพ์นิยมของมวยดีวิถีไทยครับ ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับทางด้านมุมแดงก็คือกะเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์ครับน้องชายของเจริญสุขบุญลานามวยไทยครับ ดาวรุ่งฟอร์มสดเลยครับห้าไฟไร้พ่ายครับ ดาวรุ่งจากเมืองเหนือรายนี้ครับกะเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์นะครับ นักชกดาวรุ่งจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ครับมีคุณการนิติเพชรสุทธิพงศ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกอเพชรสุทธิพงศ์ครับ วันนี้เขาเจอกับทางด้านของเชี่ยวชาญครับเชี่ยวชาญวอุรชาหรือว่าโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับ ชื่อเล่นว่าเจ้ายูโรนะครับนักชกจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับมีคุณอนุชาวงเทียนครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ คุณหนุ่มวอุรชาครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนทำงานฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวอุรชาครับ
ได้เวลาระเบิดความมันครับ ศึกมวยดีวิถีไทย จำอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับเปิดรายการวันนี้น่าสนใจ น่าเร้าใจเลยครับกะเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์ครับ ไอ้หนูจากอมก๋อยนะครับ กำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับในชั่วโมงนี้ วันนี้มาเจอกับเชี่ยวชาญครับ ประเดิมค่ายใหม่ครับสีเสื้อใหม่วออุรชา วันนี้เสียฟิลครับอุรชาวงเทียนพานักมวยมาชกสองรายแล้วครับ น้องชายครับเชี่ยวชาญและคู่เอกสมิงเดชพี่ชายนะครับวันนี้จะคว้ากลับไปกี่วินนะครับผลจะเป็นอย่างไรครับติดตามครับ
มาคู่เลยครับ ซ้ายกับขวายังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับกะเหรี่ยงไทยอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ นี่คือดาวรุ่งอนาคตดีในสังกัดของมวยดีวิถีไทยของเราเลยครับ เดินตามรอยพี่ชายนะครับพี่ชายนี่ต้องบอกว่าโด่งดังอยู่ในศึกเพชรยินดีครับสองช่องทางนะครับท่านผู้ชมในการติดตามนะครับ นั่นก็คือช่องแปดนะครับหมายเลขยี่สิบเจ็ดแล้วก็แอปพลิเคชันของพรายทีวีครับดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่เหมือนชิดติดขอบเวทีครับ real time นะครับไม่มี
อ่ะ
delay นะครับทางด้านของกะเหรี่ยงไทยขาลุยขาแรกครับปอดใหญ่ปลายแรงครับเด็กคนนี้ ผลงานห้าไฟที่ผ่านมาล่าสุดยังไม่แพ้ใครครับ ชนะคะแนนเก้าโพแดงชนะเก่งกาจน้อยชนะปราบธรณีชนะแบงค์ชาติ ซึ่งเป็นมวยเก่งของภาคอีสานด้วยครับแล้วก็ล่าสุดชนะเสาห้าพยัคฆ์เมืองชนครับลูกศิษย์ของปราบศึกสิทธิ์สันทัด
นี่เลยครับอย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้านะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนนี่ไปที่นั่นเลยศูนย์ของโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ
วันนี้ คุณพินิจผลขันครับมิสเตอร์ป๋องครับ ติดภารกิจครับมวย thai fight ที่อุบลราชธานีนะครับ ช่องแปดก็ถ่ายทอดสดครับในช่วงตอนหัวค่ำวันนี้ แม่ก็บอกว่าจองตัวไว้แล้วนะทางด้านของกะเหรี่ยงไทยครับ วันลุมพินีครับ แต่วันนี้มาเจอกับเชี่ยวชาญครับสูงยาวลอยกว่าครับ วันนี้เชี่ยวชาญผู้น้องครับเดี๋ยวจะมีสมิงเดชวอุรชาครับผู้พี่นะครับ นี่ครับคลานตามกันมาครับนักชกจากกระสังบุรีรัมย์
นะครับก่อนหน้านี้อยู่ที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับ ก็มีอยู่ประมาณสามคนแล้วครับมีเพชรมรกต มีเชี่ยวชาญแล้วก็มีสมิงเดชนะครับแต่ว่าเชี่ยวชาญกับสมิงเดชเนี่ยอยู่ที่มวยดีวิถีไทยครับ ในขณะที่เพชรมรกตอยู่ที่พลังใหม่นะครับ บนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดดำเกิงมีศาสตร์ครับกรรมการดาวรุ่งนะครับมือดีครับหัวหน้าชุดเพชรนเรศวรเดินสายตัดสินอยู่ทางภาคเหนือครับ เชี่ยวชาญวอุรชาครับตอนนี้มาอยู่ค่ายใหญ่ครับผลงานที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเพิ่งจะสะดุดล่าสุดนะครับ แพ้คะแนนนะครับทางด้านของเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมที่นี่ครับก่อนหน้านั้นชนะมอเตอร์ชนะดินเนื้อทองชนะก้าวโพแดงมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ชนะเสาหน้ามาด้วยครับหมดยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมา
ขอบคุณครับขอบคุณยาแผ่นตราเสือสิบเอ็ดตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระใสบำรุงร่างกายโดยห้างเชื่อชัยเอื้อบุญนันท์นะครับลูกบาศก์รถยนต์ตองหนึ่งครับตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกบาศก์รถยนต์ลูกบาศก์คุณภาพดีมากแต่ราคาถูกของบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดโดยคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์นะครับแล้วก็เคมอเตอร์นะครับศูนย์การขายยี่สิบเอ็ดแห่งศูนย์บริการสิบเก้าแห่งนะครับเคมอเตอร์ผู้จัดจำหน่ายและศูนย์บริการอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ
อ่ะไปกันต่อครับบนเวทียกที่สองครับเปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้ กะเหรี่ยงไทยกับทางด้านของเชี่ยวชาญครับ ต่างคนต่างผลงานดีนะครับ เชี่ยวชาญก็เพิ่งจะสะดุดแพ้ไฟที่ผ่านมาล่าสุดแค่ไฟเดียวเท่านั้นเหมือนกันนะครับมวยซ้ายครับรูปร่างโครงสร้างดีด้วยแข้งซ้ายมาแล้วครับ ตอนนี้เข้าไปอยู่ในสังกัดของค่ายใหญ่ครับวอุรชาแล้วครับ มาตรฐานการฟิตซ้อมน่าจะดีขึ้นครับ รูปร่างดีอยู่แล้วอาวุธดีอยู่แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวดูนะครับ จะต้านทางด้านของกะเหรี่ยงไทยได้ ไหมวันนี้ครับกะเหรี่ยงไทยอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วครับ เนี่ยครับเปิดเกมแล้วครับขาลุยขาแรก ตั้งแต่ยกแรกยันถึงนาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วครับ
เรียกว่าปอดใหญ่ครับ ปอดใหญ่ ปลายยิ่งแรงครับมาเดินชนแบบนี้นะครับ หายี่ห้ออยู่แล้วนะครับ น้องชายของเจริญสุขครับ ผู้พี่นั้นชกในสายของเพชรยินดีนะครับ ส่วนคนนี้ครับมวยดีวิถีไทยมาโดนทีบหงายท้องไปเลยครับ
อ้าว ลุ้นต่อลุ้นต่อเลยนี่เลยครับกระเหรี่ยงไทยแดงน้ำเงินเชี่ยวชาญ แม่อย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้านะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์สอง หกหกสอง หกห้า ห้าห้าจากเคมอเตอร์เอาตีไปตีได้ตีไปตีไปโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์เอาตีไปเอากรรมการนำเกิงแกะแยกไป
อ่า เดินต่อครับเฉียงไม่สนแล้วครับดับเครื่องชนอย่างเดียวครับกะเหรี่ยงไทยแต่ว่าเนี่ยครับต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปได้ครับ มา และดูนะครับที่ผ่านมากะเหรี่ยงไทยเจอแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับ รูปร่างโครงสร้างของเขานี่ต้องบอกว่าเวทเดียวกันไม่ค่อยได้เปรียบใครนะครับแต่ว่าเนี่ยครับ สิ่งที่เขาได้ก็คือชนะใจแล้วครับ ชนะใจท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยครับปอดใหญ่ปลายแรงอยู่แล้วครับรายนี้เอาละครับผิวให้ได้ให้ตลอดลอดฟังแล้วครับทางด้านของเชี่ยวชาญครับ
เครื่องหมายคำถามนะครับต้านอยู่หรือเปล่านะครับ ซุมฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวออุรชานะครับมันต้องมีดีมาอวดเอ้าโดนบิดในไม่สู้ไหนแหมมันต้องสู้ไหนครับ ออกทรงแบบนี้ไม่ดีครับเชี่ยวชาญออกไปเล่นนอกถีบขวายันไว้ แต่มวยมีห้ายกนะครับนี่เพิ่งจะเกือบเกือบสองยกเท่านั้นเอง
เอาลุ้นต่อบุกแหลกนี่แหละครับกะเหรี่ยงไทยเดินอย่างเดียว ดักมาไม่สนชนอย่างเดียวนะครับเอาเชี่ยวชาญเตะไปเตะได้เตะไปเอาที่เอาต่อยมากะเหรี่ยงบุกมา
อืมนะครับเอาละครับมา ถึงแล้วก็ขังแล้วครับหมัดมาแล้วครับ อ่ากะเหรี่ยงไทยอย่างที่เรียนไปครับทะเลาะไม่เลิกอยู่แล้วนะครับ นี่คือจุดขายเครื่องหมายการค้าของเขาแล้วครับเครื่องมือทำมาหากินแล้วครับ อ่าดูนะครับโอ้โห ถึงตัวตลอดเวลาครับไม่มีช่องไฟให้กับทางด้านของเชี่ยวชาญแล้วครับ ได้ออกแข้งซ้ายได้พริ้วได้เลยครับอ่ามาลุยต่อครับ ตัวเล็กแต่ว่าปอดใหญ่มากแข้งซ้ายสวยครับเชี่ยวชาญหมดยกเดี๋ยวกลับมา
นี่เลยครับมาดูภาพช้านิดนึงนี่นะครับฝ่ายแดงกะเหรี่ยงไทยน้ำเงินเชี่ยวชาญนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับชูชีพตรีโภคาสายชนชัยพัชกุลด้วยอุทัยทัพอาสาดรช้างด้วยนะครับอภิชาริยับศรีต้นปราบพลทัพอาสาด้วย
ขอบคุณครับยาดองเหล้าเสือสิบเอ็ดตัวครับชนิดน้ำบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตโดยนะฮะเชื้อชายอื้อบุญนานๆนะครับจือเจิ้งปูเซินเจียวหนังครับอาหารเสริมบำรุงร่างกายสำหรับท่านชายโดยบริษัทจงไทยเจิ้นหมิงเอี้ยวเอี้ยวกรุ๊ปจำกัดผู้ผลิตจือเจิ้งปูเซินเจียวหนังมีวางจำหน่ายแล้วนะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศโทรศูนย์ สอง หก หก แปด สอง สาม สอง สี่บี้กันต่อครับบนเวที ลุยกันต่อครับใส่ไม่ยั้งครับ เกมรุกของ กะเหรี่ยงไทยครับ ดุดันเหลือใจครับนี่ ต้านไหวไหมเชี่ยวชาญ ไฟนี้วออุรชา เสียฟิวนำทีมมาครับ ยังพยายามจะออกแข้งซ้ายสกัดไว้นะครับแต่ว่า ดูครับกะเหรี่ยงไทยดึงแล้วคืนด้วยขวาครับ โอ้โหนี่ครับแทงโป๊กตี บิดออกมา เชี่ยวชาญขวาหน้าไว้ เอาละครับอยู่ที่แข้งซ้ายแล้วครับซ้ายหน้าได้ขวางได้เนี่ยแหมเป็นเรื่องแต่ว่าจังหวะนี้ครับบิดในหมุน เอาละครับเริ่มมีเริ่มมีโต้บ้างแล้วครับเชี่ยวชาญ
เอาลุ้นต่อนะครับมา นี่นะครับวันนี้หลายๆฝ่ายนะครับ ทั้งสจหลายปราจีนด้วยนะเอาลุ้นรายการนี้อยู่สมพรแก้วรัศมีโชติด้วยเอาลุ้นไป นายกอบตกอขนุนกรรมนาชูสุวรรณเอาตีไปตีไปตีไป โอ้ยคู่แรกว่าสับไป เอามานี่นะครับดรปีศาจแกะแยกคู่แรกวันนี้นะครับทางช่องแปดทุกวันอาทิตย์ดรวิชิตรอเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศทูปะเตมีดอนเมืองเอา
โอ้โหดูครับเกมรุกของกะเหรี่ยงไทยดุดันดีเหลือเกิน เชี่ยวชาญ เอาความจะคืนไว้คืนไว้คืนไม่อยู่ครับ แต่นี่ครับ นักชกตระกูลแซมสันตระกูลโอโกไลแอนอีกคนหนึ่ง ขวางหน้าไว้ตี เอาเชี่ยวชาญดันแล้วแทงซ้าย คือ เอาขวางได้เสียงเชียร์เริ่มมาขวางไว้ถ้าขวางได้เอา คืนอีกทีหนึ่งตี เอาเสียเสียฟิวเสียฟิวบอกเอาออกแข้งซ้ายจัดๆหน่อย
เอาบุกหนักบุกโอ้ยนี่นะครับสวนเลยสวนเลยมาเปียกเอ้าคุณปัญญาทองไทยอลุ้นอยู่ฟันไป โอ้ยนี่โอเชียนนำวันยี่สิบจุดสองเอ้าลุ้นไปบุกอีก เอ้ามาสายสวยเหลือเกินนะครับเชี่ยวชาญกระเรียงไทยอย่าถอยนะกระเรียงอย่าถอยนะถอยนิดเดียว เอาล็อกไว้ตีได้ไหมตีได้ไหมมาหันหลังไม่ได้หันหลังไม่ได้ครับ
โอ้โห นี่นะครับแม่กะเหรี่ยงไทย ไม่ใช่มีกำลังอย่างเดียวนะครับมีเหลี่ยมตัวมีเหลี่ยมสู้ด้วย บายหน้าไว้บิดออกข้างทำให้ขวางไม่ได้นะครับ แต่มีลูกแก้ลูกกันครับกะเหรี่ยงไทย เอา
เอาลุย
ลุยต่อลุยต่อพี่หมิง
เอาลุยเลย นี่แหละครับมา นี่นึกถึงโตโยต้าต้องเคมอเตอร์เลยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์เอา
เอา
มาชอบรายการในศึกนี้เลยเอาหมดยกก่อนครับหมดยกโอ้โห ความช้าก่อนเลยนะครับมาฝ่ายแดงนะครับกะเหรี่ยงไทยน้ำเงินเชี่ยวชาญ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับนึกถึงโตโยต้าต้องโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากเคมอเตอร์ครับ
ขอบคุณเหลียงเซินครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกายไม่เป็นสองครองใจชายนะครับบริษัทพลัสเมล่าไทยแลนด์จำกัดโทรศูนย์ แปด หนึ่งครับห้า ห้า สี่ ห้า สี่ หก สี่กาแฟตราคอฟฟี่ฟาร์มครับอร่อยเข้มเต็มรสกาแฟชุมพรมีให้เลือกหลายรสชาติครับสนใจเป็นตัวแทนนะครับติดต่อบริษัทคอฟฟี่ฟาร์มเมอร์ประเทศไทยจำกัดโทรศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หกครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนแล้วครับขอบพระคุณทุกสินค้าสนใจลงโฆษณาติดต่อมาได้เลยครับที่ฝ่ายการตลาดของมวยดีวิถีไทยของเราครับ ไปกันต่อครับบนเวทียกที่สี่ครับสามยกผ่านนะครับเข้มข้นเร้าใจไม่ผิดหวังแล้วครับเชี่ยวชาญครับทางด้านของกะเหรี่ยงไทยกะเหรี่ยงไทยครับเชี่ยวชาญนะครับ ดาวรุ่งอนาคตดีสู้กันที่หนึ่งร้อยสองปอนด์เอาครับวงใน รัดล่างนะครับรวบ ตีไม่ได้ครับแยกออกมาครับดำเกิงมีศาสตร์ มาลุยต่อครับกะเหรี่ยงไทยก็ต้องบอกว่ารายนี้ไม่มีเกียร์อาอยู่แล้วครับลงมาจากน้อยแล้วครับ ตามล่าหาฝันเดินตามรอยพี่ชายครับ ถึงตัวเอาละครับเชี่ยวชาญ ดูนะครับเจอกะเหรี่ยงไทยนะครับลด รัดล็อก อ่าในนี้นึบเลยครับ แยกออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แน่นอนว่าทางด้านกะเหรี่ยงไทยถึงตัวอีกแล้วครับ เอาละครับแข้งซ้ายได้ครับเชี่ยวชาญ เนี่ยครับต้องหนีเข่าให้ออกนะครับ
อ่ะลุ้นลุ้นต่อนี่แหละกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงต้องบู๊อย่างเดียวไหนดีนะครับกิ่งซางกอสังลำพูนนี่กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงเหมือนกันเอ้านี่เอากะเหรี่ยงไทยน้ำเงินเชี่ยวชาญเอาต่อยไปแม่รูปร่างดีเลยนะครับเชี่ยวชาญเอาล็อกไว้แม่ก็ตั้งดีเหลือเกินแต่ว่ากะเหรี่ยงกระบูสุดๆ
โอ้โหได้มาทีสองทีนะครับกำปั้นแล้วก็แข้งซ้ายครับ เอาละครับซ้ายต้องมาครับหมัดต้องมีศอกเสริมต้องมาให้ครบครับเชี่ยวชาญ ถ้าอยากจะเป็นผู้ชนะวันนี้นะครับ เอาละครับแต่ว่าดูครับเกมรุกของกะเหรี่ยงไทยครับ สมฉายาจริงๆนะครับนักชกจากอมก๋อย นี่ครับปล้ำกับอะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่ครับซ้อมปล้ำกับอะไรครับ
นี่คือเอกลักษณ์ของนักชกชนเผ่าเลยครับ เอาละครับเชี่ยวชาญได้ช่องแล้วครับแข้งซ้ายมาไม่มาครับอ่าเหงือเหงือแต่ว่าเนี่ยครับไม่ได้จังหวะแล้วครับกะเหรี่ยงไทยผ่อนนิดนึงเอาละครับหมัดซ้ายทางด้านของเชี่ยวชาญครับแหมรวบแล้วดันเข้าเชือกเลยครับโอ้โหต้องบอกว่าแข็งแรงแข็งแกร่งมากๆครับสำหรับทางด้านของกะเหรี่ยงไทยนะครับ
อ่าบูอย่างเดียวเอาแม่ไม่บูไม่บูไม่บูก็ได้ติงขวาก็ได้กะเหรี่ยงเอาเชี่ยวชาญต้องเตะเชี่ยวชาญเอาลุดมาต่อยหน้าไปเอาซ้ายไปเออล็อกไว้แม่แม่แม่เข้าเข้าก้นเข้าก้นไม่ได้กรรมการ แยก
แหม เข้าด้านหลังแบบนี้ต้องบอกว่าเชี่ยวชาญเสียทรงครับ เสียทรงครับมาเริ่มกันใหม่ครับต่อย เอา ต่อยท้อง หมัดมาคัดขวา กระเด็นไทยยัดเข้าไป แม่ยัดให้รู้จักครับลูกนี้
อ่าเนี่ยครับขยันกระตือรือร้นนี่ต้องยกให้เขาเลยครับเอาละครับได้โอกาสแล้วครับทางด้านของเชี่ยวชาญเนี่ยครับ อ่านะครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายครับเติมเข้าไปครับเพราะว่าตอนนี้กะเหรี่ยงไทยออกมาผ่อนแล้วนะครับอ่าขวาคอล็อกแขนเอาไว้ครับ แยกออกมาครับช่วงท้ายๆนะครับช่วงท้ายๆปลายยกที่สี่ เอาละครับ กะเหรี่ยงไทยคอยกดดันเอาไว้หมดยกพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
นี่เลยครับแม่ผ่านมาสี่ยกนะครับมีอาชีพน้ำเงินนะเชี่ยวชาญนะครับห้าแสนครึ่งล้านเลยคุณแจ๊ด
อ่ะถ้าทำได้คุณก็เอาไปนะครับครึ่งล้านครับโอ้โหทุนการศึกษานะครับ โรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับส่วนคนพี่นะครับ สมิงเดชจะชกเป็นคู่เอกนะครับกำลังจะเข้าศึกษาที่อาร์แบกนะครับ วันนี้ก็คงจะลุ้นน้องชายต่อยอยู่ด้วยนะครับมาดูจะทำให้ใจเสียหรือเปล่าคุณแจ๊ด
นวดน้ำมันอยู่นะครับ สมิงเดชนะครับจะขึ้นเวทีเป็นคู่ที่สามนะครับของการถ่ายทอดสดในวันนี้ครับ
อ่า
ตอนนี้ดูน้องชายไปก่อนนะครับกะเหรี่ยงไทยกับทางด้านของเชี่ยวชาญซึ่งตอนนี้มีอาชีพมาแล้วครับ ห้าแสนบาทด้วยกันครับเอาละครับกับเวลาที่เหลืออยู่สามนาทีครับ ต้องเดินแล้วครับแล้วก็ต้องพลิกสถานการณ์ให้ได้แล้วครับทางด้านของเชี่ยวชาญครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายครับนั่นแหละครับ
คือเก
เข้าไป
เกมบนเวทีเนี่ยผมว่าไม่หนักใจแล้วแหละตอนนี้หนักใจก็คือมือโปรทีมงานเนี่ยจะจัดให้เจอกับใครอ่าอันนี้คือคำถามนะผมว่าผมเชื่อว่าแฟนๆตั้งคำถามแล้วแหละว่าแม่จะเจอกับใครดีครับเกยงไทย อ่าเพราะว่าปราบมาหมดแล้วแหละ อาจจะต้องมีต่างศึกต่างสายบ้างแล้วนะ
ก็ อ่าในสายเดียวกันก็ตอนนี้ต้องบอกว่าหาคู่ยากแล้วครับทางด้านของกะเหรี่ยงไทยนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้ขยับมาร้อยสองด้วยครับ ดูนะครับนี่คือความแข็งแรงแข็งแกร่งของเขาแหละครับแล้วก็มีรายการต่อเนื่องทุกเดือนครับกะเหรี่ยงไทยเอาละครับหมัดขวามา หมัดซ้ายครับสวนแล้วครับทางด้านของเชี่ยวชาญนะครับแต่ว่าเนี่ยครับได้หมัดเดียวแล้วครับเจอกะเหรี่ยงไทยรวบเอาไว้อีกแล้วครับ
อ้าว แม่ โอ้โห กระเรียง กระเรียงแข็งแรงนะครับแดง อ้าว เดินอีกเดินไปเรื่อยนะครับนี่ วันนี้แม่เห็นหน้าคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์ลูกมารถยนต์ตองหนึ่งเนี่ยเท่เลย
อ่า บางกอกโอโต้พาร์ทนะครับ
อ่า
คุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์ก็สนับสนุนวงการมวยมา
ใช่ยาว
ผมได้ยินชื่อมาไม่ไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะ
ใช่ใช่ใช่
นะเอาละครับขอบคุณครับในช่วงที่บนเวทีก็เกมก็คงจะไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณครับพรยาเป่าคอตรากาไก่นะครับเมื่อเจ็บคอเป็นแผลในปากลิ้นแตกใช้ยาพรพรยาเป่าคอตรากาไก่นะครับเป็นยาแผนโบราณบริหารงานโดยแพทย์หญิงณัฐพานีทัศนพงศ์นะครับศูนย์ ห้า หก สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับแล้วก็ยากุมารตรากาไก่นะครับแก้โรคตาลขโมยพุงโรก้นปอดยากุมารตรากาไก่ครับมีกลิ่นหอมรสหวานโดยแพทย์หญิง ณัฐพานีทัศนพงศ์นะครับรวมทั้งอุปกรณ์มวยอาวุธครับสุดยอดอุปกรณ์มวยที่ออกแบบและผลิตขึ้นโดยคนไทยนะครับเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของอาวุธมวยไทยครับให้แก่นักมวยทุกคนอย่างแท้จริงอุปกรณ์มวยอาวุธอุปกรณ์มวยของคนไทยเพื่อมวยไทยครับ
อ่ะช่วงท้ายๆปลายยกนะครับกับเวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้ สามสิบห้าวินาทีครับ คือลมน่าจะสงบแล้วนะครับ เชี่ยวชาญ นั่นแหละครับ จะมีปาฏิหาริย์หรือว่าช็อตเด็ดเกิดขึ้นหรือไม่ครับกับเวลาที่เหลืออยู่ครับน้อยนิดแล้วครับตอนนี้ต้องบอกว่าเชี่ยวชาญขยับเข้าไปครับ ถีบเอาไว้ครับ กะเหรี่ยงไทย อ่า ก็เรียกว่าเป็นฝ่ายลงทุนเปิดเกมเดินเข้าหามาตั้งแต่ยกแรกครับตอนนี้ออกมาผ่อนเกมแล้วครับ ค่อยๆสร้างสมประสบการณ์กันไปครับกะเหรี่ยงไทยกระดูกยังไม่เยอะนะครับเด็กคนนี้แต่ว่าสิ่งที่เขามีก็คือหัวจิตหัวใจนะครับความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
ใช่ ใช่นี่ครับ แม่ น้องชื่อเล่นนะครับ ชื่อชื่อเล่นว่าบัณฑิตด้วยนะอ๋อชื่อดีนะครับ อีกไม่กี่ปีก็คงจะเป็นบัณฑิตสมใจนะครับตอนนี้อยู่แค่ มัธยมไปก่อนนะครับ
อ่าให้คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับชัดชัยสอนทาสุนทรศรีบัวลาแล้วก็วรชัยพุทธซ้อนครับ รวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับทางด้านของกะเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์นะครับดาวรุ่งอนาคตดีของมวยดีวิถีไทยของเราครับ นี่เป็นผลงานไฟที่สองของเขาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
มวยดีวิถีไทย